สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะแวะมารีวิวกระเป๋าของแบรนด์ Montblanc ครับ เป็นกระเป๋าที่มีชื่อรุ่นว่า Meisterstuck Soft Grain Mini Envelope นะครับ ตามชื่อของเขาเลยนะครับ ก็คือจะมีดีไซน์ที่คล้ายๆกับซองจดหมายนะครับ แต่ว่าเป็นซองจดหมายแบบลักษณะก็คือเป็นแนวตั้ง ก็คือเหมือน trendy นะครับ ก็คือตอนนี้แบรนด์ทุกๆแบรนด์ก็จะมีกระเป๋าขนาดเล็กที่เอาไว้สำหรับใส่โทรศัพท์มือถือ แล้วก็ใส่พวก card holder หรือว่าเศษสตางค์เล็กน้อยนะครับ เอาไว้สำหรับ styling กับเสื้อผ้า หรือว่าไว้สำหรับเวลาที่เราไปปาร์ตี้ hang out กลางคืน แล้วก็ไม่อยากจะพกกระเป๋าใบใหญ่ที่มีข้าวของเยอะนะครับ ผมเองเนี่ยก็พอที่จะมีกระเป๋าแนวนี้บ้างนะครับอาจจะมีเป็นของ Boss หรือว่าเป็นของBalenciaga นะครับ แต่ทั้ง2ใบเนี่ยจะให้ความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ที่แตกต่างจากใบนี้อย่างสิ้นเชิงนะครับ ก็เป็นตามสไตล์ของ Montblanc มากๆนะครับ ตอนที่ตัดสินใจซื้อกระเป๋าใบนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยต้องเริ่มต้นเท้าความไปตั้งแต่ปี 2020 นะครับจนถึงปีนี้ 2021 จริงๆมี Subscriber ในช่องนะครับคุณสุเจตเนี่ยเขาไปจัดมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็แท็กมาหาบอกว่าเนี่ยตอนที่กระเป๋าใบนี้เนี่ยนำเข้ามาถึงประเทศไทยเขาก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถามว่าเอ๊ะผมจะซื้อหรือเปล่า ตอนนั้นนะครับผมก็บอกเลยว่าไม่ซื้อ <laughs> ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อยังไงก็ไม่ซื้อ เพราะว่าซื้อมาเยอะแล้วนะครับจนมาถึงปีนี้นะครับในช่วงเดือน 3 ของปีนะครับเป็นช่วงที่ทำงานหนักมาก แล้วผมมีความรู้สึกว่าอยากจะ reward ตัวเอง อยากจะให้รางวัลตัวเองหลังจาก complete mission ทั้งหมด แล้วก็ไม่รู้จะซื้ออะไรให้ตัวเองดีนะครับใจจริงผมก็อยากจะซื้อเป็นกระเป๋าสตางค์หลุยส์วิตตองชื่อรุ่นมาโครนะครับลาย Damier นะครับให้ตัวเองแต่ว่าไม่มีของโอเค พอกระเป๋าสตางค์ไม่มีของก็คิดว่าอะไรเป็น choice ต่อไป ก็มาเป็นใบนี้นะครับใบนี้อยู่ที่ราคา 14,700 บาท กระเป๋าหลุยส์วิตตองที่เป็นกระเป๋าสตางค์นะครับอยู่ที่ราคา 19,400 บาทนะครับก็คิดว่าโอเคงั้นซื้อเป็นใบนี้ดีกว่านะครับจะได้สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็เหมาะสำหรับเวลาที่เราไปปาร์ตี้ hang out กลางคืน หรือว่าเวลาที่เราทำงานอีเวนต์ในช่วงกลางวันนะครับผมก็จะมีกระเป๋าใบใหญ่เนี่ยซ่อนเอาไว้ใต้โต๊ะนะครับแล้วก็กระเป๋าใบนี้เอาไว้ใส่พวกข้าวของอุปกรณ์ที่มีความสำคัญ แล้วก็มีความจำเป็น อย่างเช่นเป็นโทรศัพท์มือถือหูฟัง บัตรปากกาสมุดจดต่างๆ ก็น่าจะเป็นใบหนึ่งที่ work มากๆสำหรับตัวเอง ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นผมจะซื้อเป็นกระเป๋าใบนี้นะครับตามมาตรฐานของ Montblanc นะครับหนัง soft grain เนี่ยเป็นคอลเลกชันที่ผมชอบที่สุดนะครับก็จะมีความนุ่มนะครับมีความ soft แล้วก็ทนทานต่อรอยขีดข่วนนะครับเวลาที่เราใช้ไปสักพักนะครับเพื่อนๆหนังเนี่ยเขาจะมีการ stretch หรือมีการยืดออกไปตามอายุการใช้งาน ซึ่งเป็นปกติของหนังมากๆนะครับแล้วก็หนังเนี่ยเขาก็จะมีความแวววาวมีความเงาในลักษณะก็คือ oil ที่อยู่ในมือของเราเนี่ยก็จะไปสัมผัสกับหนัง ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเป็นเสน่ห์ของการใช้งานนะครับ ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าหนังที่เป็น soft grain เนี่ยเขาจะมี character แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นใบหนึ่งที่ดีไซน์ออกมาได้แบบดีมากนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยทดลองใช้ใส่ข้าวของมาดูแล้วเนี่ยก็ต้องยอมในเรื่องของงานดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันของเขามากๆนะครับ ทางด้านหน้านะครับเขาจะใช้ระบบเป็นแม่เหล็กเปิดปิดแบบนี้นะครับ เปิดปิดคือง่ายมากนะครับ แล้วก็ soft มาก พลังของแม่เหล็กคำนวณมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเปิดปิดได้พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นช่องทางด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะขอหยิบอุปกรณ์นะครับ ก็คือเป็นพวกเศษสตังค์นะครับ แล้วก็บัตรต่างๆ ที่มีความจำเป็นนะครับ ผมก็ประมาณอย่างนี้นะครับ มีบัตรที่มีความจำเป็นนะครับเนี่ยใส่เอาไว้ในช่องทางด้านหน้า ก็สามารถที่จะใส่บัตรแล้วก็ล้วงหยิบของได้ง่ายแบบนี้นะครับ ก็คือให้อารมณ์แบบเปิดปิดหยิบของได้สะดวกนะครับ ใบเสร็จต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ในช่องนี้ก็คือดีไซน์ออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็ดูสวยงาม คือทำให้กระเป๋าดูมีลูกเล่นนะครับ จากตัว U ที่เขาเย็บตรงนี้ แล้วก็ตาโลโก้สแตมป์ตรงนี้ของ Montblanc นะครับ ก็สวยงามนะฮะ finishing งานดี ส่วนช่องซิปตรงนี้ต้องชมเลย ซิปเนี่ยคือรูดออกมาแล้วแบบลื่นมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีตัวล็อกนะครับ ตัว finishing ตรงนี้ หรือแม้แต่บริเวณหัวซิปนะครับโทษนะฮะ บริเวณหัวซิปตรงนี้ก็จะมี เป็นดาวนะครับนี่ ของ Montblanc ก็ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดนะครับ คือซิปเนี่ยรูดลื่น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะล้วงหยิบของที่อยู่ทางด้านในเนี่ยได้ง่ายนะครับ ถามว่ากระเป๋าใบนี้ถ้าเขาจะเพิ่มฟังก์ชันอะไรขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะดู perfect ขึ้น เช่นเขาอาจจะมีช่องนะครับทางด้านหลังอีกสักหนึ่งช่อง เอาไว้สำหรับใส่ card นู่นนี่นั่นเพิ่มเติมนะครับ ก็คงสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับนี่เพราะว่ายังมีพื้นที่เหลืออยู่ทางด้านหลัง อาจจะใส่ได้ 1 2 3 ใบประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยรุ่นนี้เขาก็จะเน้นแค่ทางด้านหน้านะครับ แล้วก็ทางด้านใน lining ทางด้านในนะครับจะเป็นผ้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมี1 pocket แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีการสลักคำว่าMontblanc Made in Italy นะครับ นี่ ก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับ ผมจะลองใส่โทรศัพท์มือถือไซส์ใหญ่นะครับ เป็น iPhone ไซส์ใหญ่ให้เพื่อนๆดูว่าใส่ได้แบบสบายมากๆนะครับนี่ใส่โทรศัพท์มือถือ 2 เครื่องเลยก็ได้นะครับ แล้วก็จะขออนุญาตหยิบเป็นตัว power bank แบบ slim นะครับ ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ เป็นของ Alpha X แบบนี้นะครับ เขาจะมีสายชาร์จในตัวทำให้เราแบบไม่ต้องเกะกะเลยนะครับ เวลาเราไปปาร์ตี้hang out กลางคืนแบบนี้นะครับ นี่ และถ้าเกิดสมมุติว่าใครมีปากกาของ Montblanc แน่นอนว่าก็สามารถที่จะใส่เข้าไปได้อย่างแน่นอนแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะมีกุญแจบ้านนะครับ ก็อาจจะกุญแจบ้านเนี่ยใส่ไปในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้หยิบง่ายนะครับ ใครต้องการที่จะแบบหูฟังสำหรับเล่น Clubhouse ช่วงนี้นะครับ ก็แบบสามารถที่จะใส่หูฟังเข้าไปได้ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็รูดซิปนะครับ ปิด เก็บได้เรียบร้อยนะครับนี่ feeling ของการใช้งานของการสะพายเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ คือด้วยความที่เขาเป็น soft grain เนี่ยเขาก็จะแนบไปกับตัวของเรา แล้วก็กระเป๋าเนี่ยไม่ได้มีความหนามากจนเกินไปนะครับทำให้เวลาที่เราสะพายไปแล้วเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันเทอะทะนะครับ มาพูดถึงขนาดของกระเป๋านะครับ มีความกว้างของกระเป๋าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12 เซนติเมตร ความสูงของกระเป๋าอยู่ที่ประมาณ 18.5 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างนะครับทางด้านข้างเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3 เซนติเมตรนะครับ สายเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมีรูนะครับแบบนี้ให้เราปรับระดับได้ถึง 9 ระดับนะครับ ผมสูง 178 เซนติเมตรก็สามารถที่จะสะพายได้อย่างลงตัวนะครับ แล้วก็จะมีเป็นหูเข็มขัดในลักษณะแบบนี้ ก็เป็น character ของ Montblanc มากๆนะครับ นี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ finishing งานการเย็บทุกอย่างถือว่าโอเคมากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นกระเป๋าใบเล็กที่ราคาย่อมเยาใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ถ้าถามว่าตัวเองจะใช้กระเป๋าใบนี้ตอนไหนบ้าง เช่น สมมุติคืนนี้ผมต้องการจะไปผับไป hang out กับเพื่อนๆ นู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ต้องการกระเป๋าสักหนึ่งใบนะครับ ไปเติมเต็มลุคแล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์กับตัวเองด้วย ผมว่ากระเป๋าใบนี้น่าจะเหมาะ เพราะว่าเวลาที่เราไปเที่ยวแบบกลางคืนในยามค่ำคืนอะไรประมาณนี้เราก็คงไม่จำเป็นต้องเอากระเป๋าใบใหญ่ออกไปนะครับ มันจะทำให้ลุคแบบคือแตกต่างนะครับ ก็คือเอาแค่ของที่มีความจำเป็นออกไปก็เพียงพอ หรือว่าเวลาที่เพื่อนๆเดินทางมีกระเป๋าใบใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็ต้องการแบบว่าเดินไปซื้อของเล็กๆ น้อยๆนะครับ ใกล้ที่พักแล้วก็ไปช้อปปิ้งแบบสบายๆ ผมว่าใบนี้ก็คือค่อนข้างตอบโจทย์ หรือเวลาที่ผมทำงานอีเวนต์นะครับ อาจจะใส่เป็นแจ็คเก็ตหรือว่าใส่เป็นสูทแล้วผมก็ต้องการมีกระเป๋าสะพายอีกหนึ่งใบนะครับมาเติมเต็มลุคของตัวเอง แล้วก็ยังใช้สอยประโยชน์ในการใส่ข้าวของที่มีค่าได้ เพราะว่าเวลาทำงานนะครับ พวกข้าวของต่างๆ ก็จะใส่เอาไว้ใต้โต๊ะ แล้วก็มีทีมงานดูแล ผมว่าใบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ ก็คือว่าไม่ได้มีความโดดเด่นจนเกินไป แต่ก็มีความเรียบหรู ดูมีสไตล์นะครับ แล้วก็เข้ากับลุคได้เยอะมากนะครับ อย่างถ้าเพื่อนๆไปดูใน Instagram @MARTINPHU นะครับ ผมก็ styling ใบนี้กับแจ็คเก็ตที่เป็น hoodie นะครับ ไม่ใช่เป็นแจ็คเก็ต เป็นเสื้อ hoodie ของแบรนด์ Under Armour นะครับ ซึ่งปีนี้ผมจะใส่ Under Armour แบบทั้งปีนะครับ ก็คือเข้ากันนะ คือไม่น่าเชื่อว่าแบบ Luxury กับ Street หรือว่า Premium Brand ที่เป็นแบบสปอร์ตก็สามารถที่จะเข้ากันได้อย่างลงตัวมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเข้ากับ hoodie ของ Under Armour ได้ครับ ผมว่าก็คงเข้ากับ Street Luxury ทั้งหมดได้ แล้วก็แน่นอนว่าจะเข้ากับเสื้อโปโล Ralph Lauren เสื้อที่มีความเป็นคุณชาย หรือว่าสไตล์ที่มีความเป็นมินิมอลนะครับ หรือว่าใครจะชอบเป็นแบรนด์ KAWS หรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับ 14,700 บาทนะครับ หรือถ้าใครอยากจะใช้เป็นแบบ next wallet นะครับ คือเป็นกระเป๋าที่แบบว่าคล้องคอ ผมว่าไซส์เขาก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะ คือไซส์เนี่ยไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ไม่เทอะทะจนเกินไป ใช้เป็น next wallet ก็ได้นะครับ ใช้เป็น cross body ก็ได้นะครับ โอเคมาก <coughs> แต่คราวนี้ครับ เวลาที่เราใช้งานจริง ๆ แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะมีmoment ที่คล้าย ๆ ผมก็คือว่าผมชอบเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงนะครับ แล้วก็ใช้กระเป๋าใบนี้นะครับ โดยที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือใส่เข้าไป ก็จะกลายเป็นกระเป๋าใบเล็กๆ 1 ใบนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ตัวหูฟังที่เป็นตัว AirPods เนี่ยเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ดันให้เข้าไปลึกกว่านี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะขอจัดระเบียบกระเป๋านิดนึงนะครับ ขอนี้ออกก่อนนะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะใส่เข้าไปแบบอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ใส่ข้าวของต่างๆเนี่ยตามลงไปนะฮะ ได้เลยแบบนี้นะครับ แล้วก็รูดปิดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าฟังก์ชันการใช้งานตอบโจทย์ไหมก็คือค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากจะให้ช่องทางด้านหน้านะฮะมัน มีร่องรอยต่างๆนะครับ จริงๆผมก็แนะนำว่าให้เอาพวกเศษสตังค์นะครับ แล้วก็บัตรต่างๆเนี่ยใส่รวมกันไว้ในช่องทางด้านในกระเป๋าแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็รูดปิดแบบนี้นะครับ ก็จะได้ลุคที่ดูแบบเนียบขึ้นนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับคร่าวๆโดยประมาณ แล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ คือใส่ข้าวของได้พอสมควร คราวนี้เรามาลองดูข้อเสียของกระเป๋าใบนี้บ้างดีกว่า ทุกอย่างในโลกนี้มันไม่มีอะไรที่แบบสมบูรณ์แบบที่สุดหรือว่า perfect ที่สุดนะครับ ข้อเสียอย่างแรกนะครับก็คือว่าสายของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นสายที่ไม่สามารถที่จะ ถอดออกได้นะครับนี่ถ้าถามว่าผมจะเพิ่มเติมกระเป๋าใบนี้ตรงไหนนะ คือถ้าเขาเป็นตัว snap ที่แบบสามารถถอดออกได้ครับ เราก็คงสามารถที่จะถอดเอาสายไปใช้กับใบอื่น ๆได้นะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องการถือเป็นกระเป๋าใบเล็ก ก็คือพอถอดสายออกมาได้เนี่ยกระเป๋าใบนี้ก็จะมีความเป็น multi-function มากขึ้น บางครั้งเราอาจจะไม่ชอบสายที่เขาให้มา เราก็ไป styling กับสายใบอื่นใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาสามารถที่จะทำเป็น D-ring แล้วก็ hook ติดได้โดยที่เราสามารถถอดสายได้ เราจะสามารถ styling กระเป๋าใบนี้เนี่ยได้เยอะมากนะครับ มีสายสั้น มีสายยาว มีสายโซ่ มี chain มีอะไรมาตกแต่งได้สนุกมากๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นมุมมองความคิดส่วนตัวของผมนะว่าไม่สามารถที่จะถอดสายได้นะครับ อย่างที่2นะครับ หนังที่เป็น soft grain เนี่ยนะครับเขาจะมีความยืดหยุ่น พอเราใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับเขาก็จะยืดไปตามข้าวของที่เราใส่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆเก็บนะครับไม่ควรที่จะใส่อะไรลงไปในช่องทางด้านหน้านะครับ ซึ่งคุณสุเจตเนี่ยก็แนะนำผมมาเป็นอย่างดี เพราะว่าเขาเนี่ยมีกระเป๋าใบนี้มาแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็บอกว่าไม่ควรที่จะเก็บข้าวของอะไรลงไปในช่องทางด้านหน้าเลยนะครับ ก็คือวางในลักษณะแบบนี้ แต่ปัญหาอีกอันนึงที่ผมเห็นก็คือว่าเวลาที่สายของเขาเนี่ยมันไม่สามารถจะถอดได้แล้วเย็บติดเนี่ยฮะผมไม่รู้ว่าจะม้วนสายในลักษณะแบบยังไงนะครับ เพื่อให้สามารถที่จะเก็บได้อย่างดีนะครับ โดยที่ไม่ไปทำลาย ความยืดหยุ่นของหนังนะครับซึ่งมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเป็นกระเป๋าในลักษณะแบบนี้ควรจะวางยาวหรือไม่ก็ควรจะแขวนหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราม้วนสายไปเนี่ยตัวสายเขาเนี่ย มันจะมีความย่นหรือว่ามันจะมีความบิดมีความ twist หรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของอนาคตนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมนะครับก็ถือว่าเป็นกระเป๋าใบหนึ่งที่ค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานมากๆนะครับแล้วก็รูปทรงเนี่ยคือ trendy เข้ากับยุคเข้ากับสมัยแต่มีความคลาสสิกในสไตล์ของแบบฉบับของ Montblanc มากๆนะครับก็ชอบมากครับใบนี้ นะครับก็สุดท้ายก็คือต้องเสียสตังค์อยู่ดีนะครับ 14,700 บาทนะครับแถมให้นิดนึงนะครับท้ายคลิปนะครับ มีเพื่อนๆถามว่าเวลาที่MARTINPHUเลือกซื้อกระเป๋าเนี่ยจะมีวิธีการในการ QC ยังไงบ้างผมจะไล่ไปทั้งหมด8ข้อนะครับข้อที่1ผมจะดูคุณภาพของหนังทั้งหมดเลยด้านนอกด้านในว่าหนังเนี่ยปราศจากตำหนินะครับอย่างเงี้ยเขาเป็นหนังเกรนผมก็จะเช็คทั้งหมดเลยว่าหนังเนี่ยเป็นยังไงบ้าง 2 จะดูตะเข็บการเย็บนะครับฝีเย็บทั้งหมดนะครับว่าจากที่เขาเย็บออกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับสม่ำเสมอเท่ากันไหมตรงไหมนะครับจะดูการเย็บอันดับที่3ผมจะดูในเรื่องของอะไหล่นะครับอย่างตัวนี้โลโก้ตรงไหมนะครับแล้วก็ซิปเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างอันเนี้ยก็ใช้เป็นซิปที่แบบดีเป็นของ YKK นะครับแล้วก็มี finishing ของเขาแล้วก็อันที่4ก็คือ balance ของกระเป๋าเวลาที่เราสะพายนะครับบางครั้งเราเช็คทุกอย่างดีหมดแล้วครับแต่เราไม่ได้ลองสะพายเราไม่รู้ว่าเขาเย็บจริงๆแล้วองศาหรือ feeling เนี่ยมันแนบตัวไหมหรือว่าเขาเย็บติดแล้วมัน twist ไหมนะฮะก็ต้องลองสะพายดูแล้วก็ลองตั้งกระเป๋าดูนะครับเอ๊ะองศาในมุมนี้ในมุมนี้เขามี balance ของกระเป๋าที่กำลังดีนะครับข้อ5ครับคือจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับก็คือการจบงานนั่นเองนะครับว่ายาแนวเป็นยังไงเชื่อมต่อแต่ละจุดที่เราควรจะพิจารณาจุดที่แบบเป็นตัวรั้งตัวกระจายน้ำหนักการเย็บเบิ้ลต่างๆเนี่ยถือว่าโอเคไหมนะครับข้อที่6ก็คือ lining นะครับหรือว่าซับในนั่นเองนะครับว่าอย่างใบนี้ซับในก็คือเป็นผ้านะครับว่ามีตำหนิไหมมีเปื้อนฝุ่นไหมมีขาดมีอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับก็ต้องเช็ค lining ให้ดีนะครับข้อที่7ผมก็จะหาจุดที่มีตำหนิของกระเป๋าใบนี้ว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยมีตำหนิอยู่ตรงไหนบ้างซึ่งเท่าที่เช็คอยู่นะครับใบนี้ก็คือปราศจากตำหนิก็คือไม่มีตำหนิเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็โอ้โหยิ่งสบายใจเลยแล้วก็ข้อสุดท้ายครับก็ดูเรื่องของกลิ่นว่ากลิ่นของกระเป๋าเนี่ยหอมไหมก็คือไม่ได้เป็นกลิ่นที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ โดยเฉพาะถ้าใครที่ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมือ 2 อย่างเช่นสาวๆก็จะเป็นซื้อ Chanel มือ 2 หรือซื้อ Hermes มือ 2 พวกนี้นะครับ เพื่อนๆต้องดมกลิ่นกระเป๋าด้วยนะครับ เพราะบางครั้งซื้อกลับมาแล้วเนี่ยกระเป๋าเนี่ยจะมีกลิ่นแห่งความเก่า ซึ่งอาจจะรบกวนการใช้งานของเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกระเป๋าใหม่เนี่ยผมว่าไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องกลิ่นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกระเป๋าเก่าเนี่ยลองดมกลิ่นเขาสักนิดนึงดูว่ากลิ่นของเขาเนี่ยโอเคหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางใบเนี่ยวินเทจ10 ปี 20 ปีต้องเป็น 20 ปีขึ้นไปนะครับถึงใช้คำว่าเป็นวินเทจ คือมันจะมีกลิ่นแห่งความเก่า ไม่ได้เป็นกลิ่นที่แบบสกปรกนะครับ แต่จะเป็นกลิ่นแบบเก่าๆ ซึ่งบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า sensitive มากกับกลิ่นเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการ QC ในแบบฉบับของ MARTINPHU นะครับนี่ ก็ถือว่าโอเคมากครับ เรียบๆ เท่ๆ cool ๆตามสไตล์ของ MARTINPHU นะฮะให้เลือก 3 คำเลย ก็ขอนึกถึงคำที่มีเพื่อนๆในช่อง ตั้งให้นะครับ คือก็มีความเท่นะครับ มีความ smart นะครับ มีความสปอร์ต แล้วก็มีความ superior ผมว่าทั้ง Montblanc แล้วก็ Tumi เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้ากับไลฟ์สไตล์ของตัวเองมาก เพราะว่าตั้งแต่ซื้อมานะครับทั้ง 2 แบรนด์เนี่ยผมไม่มีการปล่อยของออกไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้งานดีมากทั้ง 2 แบรนด์ ส่วนแบรนด์ที่เป็นแฟชั่น luxury อื่นๆเนี่ยคือมีซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปเนี่ยอยู่เป็นประจำ ก็คิดว่าน่าจะตรงกับ character กับตัวเองมากที่สุด แล้วก็มีความรู้สึกหวงแหนนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นใบที่แบบเราหยิบมาสะพายกี่ครั้งก็รู้สึกว่ามันคือตัวเราจริงๆนะครับ นี่ก็เป็นใบหนึ่งที่ผมชอบ เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนจะชอบเหมือนกันนะครับ แล้วก็กำลังมองหากระเป๋าในลักษณะแบบนี้อยู่ ผมว่าใบนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ก็ลองไปดูที่ร้าน Montblanc ไม่ว่าจะเป็นที่สยามพารากอนนะครับ flagship Consignment ด้านบนเซ็นทรัลชิดลมนะครับ มีทั้งบนและล่างเอ็มโพเรียมนะครับ ก็มี ผมไม่แน่ใจว่าที่เซ็นทรัลชิดลมเนี่ยจะมีเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยจะมีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าลองเช็คของกับทางหน้าร้านดูนะครับ ส่วนคอลเลกชันที่เป็น M Gram นะครับ ผมก็ได้ไปดูมาเหมือนกันนะครับ ว่าเขาก็จะมีคอลเลกชันที่เป็น Canvas นะครับ เป็นครั้งแรกของ Montblanc จริงๆเนี่ยก็คือไปดูไปมอนิเตอร์ไปลองไปสะพายนะครับ แต่ผมมีความรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่สวยนะครับ ก็สวยแล้วก็ดี แต่ว่าผมคงต้องเลือกซื้อที่เป็น soft grain ก่อนนะครับ แล้วก็ใบนี้นะครับ ใครที่ชอบแบบที่เป็นไนลอนนะครับเขาก็มีเป็นเวอร์ชันที่เป็นไนลอนด้วย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 10,000 10,000 ต้นๆอ่ะ 11,000 ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าชอบตัวที่เป็น soft grain มากกว่า เพราะว่าตัวเองเนี่ยสะสมในซีรีส์นี้เรียกว่าแทบจะแบบทุกใบที่ตัวเองชอบนะครับ ถ้าเขามีใบไหนที่ออกมาแล้วมีความรู้สึกว่าเอ้ยโดนใจ ผมว่าอาจจะจัดมาเพิ่มนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่งบประมาณแล้วแต่ความรู้สึกของตัวเองในช่วงนั้นนะครับ แต่จริงๆถามว่ากระเป๋าณตอนนี้เพียงพอไหมก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ แต่ว่าใบนี้ถือว่าเป็น reward ให้ตัวเองดีกว่าในการใช้งานนะครับ ก็ถือว่า happy มากๆนะครับ นี่ก็เลยได้ <coughs> มาอีกหนึ่งใบนะครับ เก็บสะสมไว้ในคอลเลกชันแล้วก็คิดว่ากระเป๋าใบนี้น่าจะเอาไว้ใช้สำหรับเวลาที่ทำงานอีเวนต์หรือว่าเวลาไป hang out กลางคืนไปปาร์ตี้ให้กับตัวเองนะครับ ในแบบฉบับของ MARTINPHU ได้นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหากระเป๋า สไตล์แบบนี้ทรงประมาณนี้เล็กๆน่ารักประมาณนี้ในราคาประมาณ10,000กว่าบาทผมว่าใบนี้เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับยังไงผมฝากช่องด้วยแล้วก็อยากจะฝาก Instagram @martinphu ไว้ด้วยนะครับใน Instagram เนี่ยคือมันจะมีไลฟ์สไตล์ของเจ้าของช่องเนี่ยเยอะมากกว่าใน YouTube นะครับแล้วก็จะได้เห็นว่าเวลาที่สะพายอยู่บนตัวผมแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้มีคลิปมาแทรกว่าเป็นโมช็อตว่าสะพายแล้วเป็นยังไงเพื่อนๆเข้าไปดูใน IG น่าจะง่ายกว่านะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ